มาต่อกันที่มหากาพย์ขององค์การสวนสัตว์นะครับหลังจากการเสียชีวิตของผอ.องค์การสวนสัตว์เองแล้วก็นายสัตวแพทย์ภูวดลนะฮะก็นำไปสู่การสืบสวนในหลายๆเรื่องที่ย้อนหลังออกมานะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีท่านหนึ่งที่ไปมีชื่อเกี่ยวข้องก็คือนายโสภณดำนุ้ยอดีตผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะครับวันนี้มีการแถลงข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับถึงประเด็นที่ถูกพาดพิง
ก็เรียนว่าที่มันผูกพันถึงนะครับมันจะมีอยู่ในประเด็นประมาณ
คือชื่อของคุณโสภณเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในกรณีที่บอกว่านอแรดเนี่ยมันหายไปนะฮะ
ยี่สิบเอ็ดข้อ นะครับที่ที่ร้อง
ค่ะ
คือมีการถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าสัตว์ป่าในสวนสัตว์
เรียนมาตรงนั้นนะ ก็เรียน
โดยมีการระบุนะครับว่าช่วงที่ตนเองเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แล้วก็ถูกพาดพิงนะครับร้องเรียนถือว่าเป็นเรื่องปกติซึ่งเมื่อคณะกรรมการเนี่ยตรวจสอบแล้วก็ไม่เป็นความจริงไม่มีหลักฐานโดยเฉพาะประเด็นงาช้างแอฟริกาแล้วก็นอแรดที่หายไปก็เกิดขึ้นในช่วงที่ตนเนี่ยเกษียณอายุราชการไปแล้วแต่ทราบภายหลังว่าขณะนี้มีการตั้งกรรมการสอบแล้วฟังเสียงกันดูครับ
กรหรือว่าของอะไรก็ตามสมัยผมเนี่ยจะขึ้นเป็น ซี อี โอ ขึ้นมาเนี่ยก็ถูกร้องเรียนอย่างเงี้ยประมาณแต่มันสิบกว่าข้อซึ่งมันก็แก้ไขได้หมดคือบอร์ดแก้ไขชี้แจงให้กับคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์พิจารณาดูว่ามันจริงตามที่เขาเรียนร้องเรียนไหมถ้าปรากฏว่าสอบสวนแล้วมันไม่ได้จริงตามนั้นขึ้นมาผมก็ได้ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ได้ มาถึงสมัยสุยาก็เหมือนกันพอสุยาก็จะขึ้นขึ้นมาวันรองอยู่ก็จะขึ้นขึ้นมาก็จะมีการอย่างเงี้ยร้องเรียนเข้าไปซึ่งบางเรื่องก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่ามันทุกอย่างที่ร้องเรียนไม่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเขียนเข้าไปนะครับเช่นประเด็นบางเรื่องร้องเรียนว่าเกี่ยวข้องกับสองอันก็คือเรื่องของ งาช้างกับ ไม่ใช่งาช้างเอองาช้างงาช้างกับนอแรดอะไรเงี้ยพอดีช่วงนั้นนะผมเกษียณมาแล้วเรื่องมันต้องเกิดที่หลังซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้จริงๆแล้วก็ไม่สามารถจะตอบได้และขณะนี้ก็ตั้งคณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ตั้งคณะกรรมการตำรวจก็มีการเข้ามาสอบสวนว่าต้องรอผลจากตรงนี้นะครับว่าคณะกรรมการตรงนี้ขึ้นมาแล้วตำรวจสอบสวนแล้วว่าผลนั้นจะออกเป็นอย่างไรนั่นนั่นคือส่วนหนึ่งส่วนประเด็นอีกอีกประเด็นนึงก็คือประเด็นที่บอกว่ามีบริษัท อะไรก็ตามที่เข้าไปทำธุรกิจที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เอ่อเช่นในการทำรัตนสิงห์เรื่องอย่างเงี้ยนะซึ่งบอกว่าคือสมัยก่อนเนี่ยที่ว่าผมทำสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นการจ้างพนักงานคนงานนี่แหละไปกวาดไปปลูกต้นไม้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว แต่ทีนี้ทางสมัยพอสุยาเขาขึ้นมาเขาก็มองว่ามันยังไม่สะอาดพอมันไม่สวยพอเขาก็คิดวิธีการเขาเรียกว่ามันหาช่องทางที่จะหาบริษัทที่มีความสามารถในการทำภูมิทัศน์ในการดูแลเรื่องความสะอาดอย่างนี้ขึ้นมาจัดแล้วก็ผูกพันนะครับก็จ้างเข้ามาแล้วก็ทำได้ดีเห็นว่าช่วงนั้นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสะอาดนะครับเข้าไปต้นมงต้นไม้สวยงามมากแล้วก็ในการจัดพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องผ่านทางวิธีการคือทางด้านของการจัดซื้อจัดจ้างหาการสรรหาบริษัทมาเนี่ยมันต้องผ่านตรงนั้นก่อนทุกอันนะครับและหลังจากนั้นพอสิ้นปีขึ้นมาแล้วสตงก็ต้องไปสืบว่าในสัญญาที่คุณทำมันถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องมาก็โดนนะครับเพราะงั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ดีในการพัฒนา
คุณโสภณยังพูดถึงปัญหาช่องโหว่นะคะที่อาจจะมีช่องโหว่ทางกฎหมายแล้วก็เกิดการกระทำความผิดได้เนี่ยบอกว่าตอนนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ออกกฎหมายมากกว่า ห้าร้อย ฉบับนะคะในจำนวนนี้เนี่ยเฉพาะส่วนของกรมอุทยานและกรมป่าไม้รวมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ฉบับที่จะต้องออกกฎหมายลูกมาแก้ปัญหาสัตว์ป่าเรื่องของการแบ่งแยกประเภทสัตว์ต่างๆบางชนิดจะต้องได้รับการคุ้มครองบางชนิดเนี่ยค้าขายกันได้แต่ผู้ค้าต้องมีใบอนุญาตอันนี้ก็จะเป็นภาระหนักของกระทรวงที่ต้องดูแลเรื่องการคุ้มครองสัตว์ป่าอย่างรอบด้านส่วนขบวนการค้าสัตว์ป่าในสวนสัตว์ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตำรวจกำลังตรวจสอบนะคะรวมถึงกรมอุทยานเองก็ต้องไปตรวจสอบว่าสัตว์แต่ละตัวมีใบอนุญาตตามกฎหมายหรือไม่เพราะบางชนิดกฎหมายอนุญาตให้เพาะพันธุ์และจำหน่ายได้แต่ยืนยันเลยนะว่าระหว่างที่ตนเองเนี่ยดำรงตำแหน่งผอ.องค์การสวนสัตว์ไม่มีการค้าสัตว์ป่าอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนกรณีที่นายดำรงพิเดช สสบัญชีรายชื่อพรรครักผืนป่าประเทศไทยนะครับที่ก่อนหน้านี้ระบุว่า เก้งเผือกทั้งสองตัวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าถูกขายส่งออกไปยังต่างประเทศแล้วก็มีมูลค่าถึง สามสิบ ล้านบาทนั้นเรื่องนี้นายโสภณก็บอกว่ามีความเป็นไปได้
อืม
เพราะว่าสัตว์เผือกเนี่ยเป็นสัตว์ที่หายากเป็นที่ต้องการของต่างประเทศเนื่องจากศูนย์แสดงสัตว์หรือว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยหากนำสัตว์เผือกไปจัดแสดงก็จะเพิ่มมูลค่าแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากแต่หากกรณีเป็นเก้งเผือกค่อนข้างจะเป็นสัตว์ที่ดูแลยากแล้วก็มีความอ่อนไหวง่ายครับหากมีการขนย้ายทางเครื่องบินเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสูงส่วนมูลค่าเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับขบวนการเหล่านี้เนี่ยเขาจะไปตกลงกันเองตนก็ไม่ทราบ
อืม
อย่างไรก็ตามในส่วนของงูเหลือมที่เข้ามากินสัตว์ในสวนสัตว์สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่ใช่แค่ที่สวนสัตว์สงขลาแต่ว่าที่อื่นๆก็เคยเกิดขึ้นแต่ขึ้นอยู่กับการดูแลความปลอดภัยของทางสวนสัตว์ว่าจะมีความเข้มงวดมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ไปตามกันต่อกรณีนอแรดหายไปหนึ่งอันนะคะก็คือสืบเนื่องจากก่อนหน้านั้นเนี่ยแรดตายลงหนึ่งตัวเนาะก็มีการเหมือนกับว่าผ่าตัดนะคะเอานอออกมาสองอันนอแหลมที่หายไปเนี่ยมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทนะคะซึ่งจำนวนนี้เนี่ยสองอันเนี่ยก็มีการเจ้าหน้าที่ที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ไปแล้วเนี่ยเขาไปเบิกมาคุณเทคเขาไปเบิกมาสองอันคือตอนแรกเอาไปเก็บไว้ที่มหาวิทยาลัย
ครับ ครับ อืม
ก็ไปเบิกมาเบิกโดยการทำเอกสารเท็จนะ
โอ้
เบิกเสร็จปุ๊บเนี่ยคนนึงก็รับมาเบิกอีกคนนึงรับไปดูแลทีนี้คนที่รับไปดูแลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
คือคนเบิกกับคนดูแลเป็นคนละคน
คนละคนกันคนดูแลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
โอ้ ครับ
ส่วนคนที่ทำเอกสารเท็จเบิกไปเนี่ยโดนไล่ออกไปล่าสุดวันนี้มามอบตัวกับตำรวจที่สภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่ก็คือนายโกศินทร์ค่ะนายโกศินทร์คนนี้เนี่ยนะคะก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็บอกด้วยว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขโมยนอแรดขอไม่ให้รายละเอียดในเรื่องนี้จะไปให้การกับพนักงานสอบสวนเท่านั้นแล้วก็ไม่ทราบเลยว่าเรื่องนี้ตนเองไปเกี่ยวข้องได้ยังไงค่ะ
ผมให้การปฏิเสธไว้ก่อนครับรายละเอียดผมค่อยให้การอีกครั้ง
เอาแล้ว อืม แล้วก็อย่างหลักฐานที่เราเอาไปยังก็อย่างที่เราเขากล่าวหาเราว่าเอานอแรดไปแล้วก็ไม่ขายหรือว่าจะไม่ขายก็แล้วแต่นี่เราเอาไปเพื่อจุดประสงค์อะไรพี่
ไม่ครับไม่ไม่มี รายละเอียดในผมนี้ ปฏิเสธอยู่ดีครับ
เอาอยู่ปฏิเสธ
จะให้รายละเอียดอีกครั้ง
อื
ให้
ม
ให้พูดถึงวันนั้นหน่อยครับที่ที่มีการเข้ามาทำหนังสือแล้วก็นำหนังสือนำนอแรดออกมาเนี่ยครับ ว่าว่าเราดำเนินการ กี่คนหรือคนเดียวไหมหรือว่าดำเนินการตอนนั้นถูกต้องถูกต้องในความรู้สึกที่ที่ทำหนังสือไปไหม พูดนิดนึงครับพูดได้
เดี๋ยวผมให้รายละเอียดกับพนักงานสอบสวน
อืม
แล้วทำไมมันปักชื่อเราอยู่ในนั้นนะพี่ในเมื่อเราปฏิเสธแล้วว่าเราไม่ได้ร่วมทำใน
อืม
ไม่ไม่ไม่ทราบ
อืม
พี่ครับที่มีการซัดทอดว่าที่พี่ได้เอานอแรดไปมอบให้คนตายอะครับ มันมันมันตั้งแต่ปีไหนอะพี่
อ่า ก็ขอขอบคุณทางท่านสื่อมวลชนนะครับที่
ไม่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 ทราบ
สำหรับคดีนี้จริงๆมีการแจ้งความตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะคะ แล้วก็เงียบหายไป กระทั่งมามีเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตในหน่วยงานขององค์การสวนสัตว์ขึ้นมาเนี่ย คดีนี้ก็เลยถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้งเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงค่ะ
ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าคือคนเบิกเนี่ยมอบตัวละ
เออ
แต่คนที่ดูแลเนี่ยเขาตาย
อืม ใช
มันเห่มือนถูกตัดตอนฮะเวลาจะไปสืบต่อเนี่ยก็ไม่ทราบละเพราะว่าคนที่ดูแลแล้วมันหายไประหว่างที่อยู่กับคนดูแลเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
อยู่ที่ไหนอยู่กับใครแต่คุณดำรงพิเดชก็เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยู่ในบ้านสักหลังหนึ่งนี่แหละในประเทศไทยนี่แหละ
อืม คือมันมีคนซื้อไป
เออแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับต้องตามกันต่อนะครับ
อืม